ตอนคลื่นใต้น้ำ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ลืมตาแล้วนะ
อร่อย
ป้องจากเก้าแต้ม โอ้โห รู้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> เพราะว่าเก้าแต้มสนกินมากกว่าเล่นไงล่ะ ตามมาเร็ว ทำไมถึงมีอ่างน้ำของพวกเราอยู่ตรงนี้ล่ะ
ต้องมีอะไรแน่ ดูสิ ผิวน้ำมันขยับด้วยละ
มันคืออะไรนะ
รู้หรือเปล่าว่าเคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีสิงอ่างอาบน้ำมันจะหลอกเราด้วยการสร้างคลื่นใต้น้ำ
เอ๊ะ
แล้วรู้ไหมจ๊ะว่าคลื่นใต้น้ำเนี่ยยังเป็นสำนวนหมายถึงความเคลื่อนไหวอย่างลับๆเพื่อต่อต้านหรือก่อความไม่สงบมาจากคำศัพท์ทางภูมิศาสตร์หมายถึงคลื่นที่มองเห็นไม่ชัดเมื่ออยู่ในทะเลลึก แต่เมื่อเคลื่อนที่ถึงฝั่งจึงเป็นคลื่นขนาดใหญ่ชาวเรือถือว่าเป็นสัญญาณบอกเหตุว่าจะเกิดพายุจ้ะ
แบบนี้นี่เอง งั้นก็โป้งจ้ะสีสวัสด
เอ๊ะรู้ได้ยังไงเนี่ย
<laughs> เพราะว่าสีสวัสดสนใจที่จะให้ความรู้เพื่อนๆ มากกว่าเล่นยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ <laughs> ลืมตัวน่ะ <laughs>
<laughs>